โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก น้อมนำพระราชดำริ สืบสานพระราชปณิธาน และพระบรมราโชบาย ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และหลัก เอส ดี จี มาเป็นหลักในการขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างยั่งยืน โดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดทำหลักสูตรอารยเกษตร จากความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา
อารยเกษตร พรหมบุรีรัชดาภิเษก เฮ้
ห้องเรียนอารยเกษตร โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกเป็นห้องเรียนธรรมชาติ ที่เชื่อมโยงผู้คน วิถีวัฒนธรรม องค์ความรู้ของธรรมชาติ และปัญหาในพื้นที่ของชุมชนและโรงเรียนเข้าด้วยกัน เป็นห้องเรียนที่ไม่จำกัดรูปแบบ ไม่จำกัดเทคนิค แต่มีหัวใจที่สำคัญคือ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ใช้ในการแก้ปัญหาและขยายเขตความจำเริญ โคกหนองนาของโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกจึงเป็นเสมือนเตาหลอมเหล็กให้กับเด็กๆทุกคนได้เกิดการเรียนรู้และเป็นเหล็กที่แกร่งที่กล้าในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ
ค่ะพวกเราชาวพรหมบุรีรัชดาภิเษกรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เข้าร่วมโครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังสู่สถานศึกษา ที่นี่เป็นโรงเรียนของพ่อค่ะ ทุกย่างก้าว ทุกตารางนิ้วของที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ นักเรียนทุกคนครูทุกคนภาคภูมิใจในโรงเรียนของพ่อค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดโครงการอบรมพึ่งตนเพื่อชาติ โรงเรียนอารยเกษตรพึ่งตน ณ
วันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้กัน
โรงเรียนพรหมบุรีรัชดา
ภายใต้ กระบวนการเรียนรู้แบบลงมือทำจริงที่ โดยเอาปัญหาเนี่ยเป็นตัวตั้ง หรือที่เราเรียกว่า พี บี แอล หรือ Problem Based Learning แล้วก็วิธีการเรียนรู้ก็ทั้งคิดนะทั้งคิดทั้งลงมือปฏิบัติ แล้วก็สรุปผลออกมา เพื่อให้เกิดสมรรถสมรรถนะขึ้น แล้วนำเอาความรู้ทั้งหกสมรรถนะนั้นเนี่ยมาสื่อสารถ่ายทอดลง ถือว่าเป็นสมรรถนะหนึ่งที่จะวัดกันผลจากการปฏิบัติ
ส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทองนั้น เรามีโรงเรียนในสังกัดสองจังหวัดนะครับรวมจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบหก โรงเรียนด้วยกัน นะครับนะเป้าหมายในการที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในยุคปัจจุบันนั้นนะครับเรื่องที่นะจำเป็นสำคัญอย่างยิ่งในขณะนี้ที่นะสำนักงานเขตของเราได้กำหนดเป็นจุดเน้นในการพัฒนาผู้เรียนสามด้านนะครับด้านแรกคือด้านวิชาการนะซึ่งด้านวิชาการนั้นนะเป็นสิ่งที่เราไม่ห่วงนะเพราะว่าคุณครูของเรานะทุกท่านนั้นก็เชี่ยวชาญในเรื่องของนะการสอนนะในเรื่องของหลักวิชานะทั้งแปดกลุ่มสาระนะครับอีกสองเรื่องนั้นนะเราเป็นห่วงอย่างยิ่งนะคือเรื่องของการพัฒนาทักษะอาชีพ แล้วเรื่องที่สามนะครับเรื่องการพัฒนาทักษะชีวิตนะให้กับนะผู้เรียนทุกคนนะซึ่งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถือเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับเราจึงดีใจว่านะเราได้มองเห็นแล้วว่านะเรื่องของ โครงการโคกหนองนานั้นสามารถที่จะเอามาเป็นเครื่องมือเอาเป็นฐานเอาเป็นสื่อการเรียนรู้ นะครับนะที่ให้เด็กได้ลงมานะใช้ให้คุณครูได้ลงมาหยิบนะเอาฐานการเรียนรู้เหล่านี้ทั้งที่มีในนะโรงเรียนและอยู่ในชุมชนก็ก็ก็ต้องเข้าไปใช้ถือว่าเป็นนะเครือข่ายความร่วมมือกันในการพัฒนาหรือจัดในการศึกษาร่วมกัน
ในส่วนนี้นะครับทางภาคเครือข่ายภาคประชาชน ภาคราชการ ได้ มีโอกาสดีนะครับในการที่มาร่วมงานกับท่านผอ.นุชนาถและทีมงานนะครับทั้งใน ด้าน แรงงานด้านความคิดด้านทุกเรื่องที่พอจะมี พละกำลังกันเนี่ยนะครับผสมกลมเกลียวกันเข้ามาเป็น สิ่งที่ปรากฏ ในขณะนี้นะครับ ผมเชื่อว่านะครับ โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนบ้านวัดโรงเรียนและภาคีเครือข่ายนะครับ จะเป็นสถานที่แห่งหนึ่งในภาคกลางนะครับที่เป็นสถานที่ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ในเครือข่ายของท่านอาจารย์และทีมงานนะครับในการเผยแพร่สิ่งดีๆเหล่านี้ไปสู่ โรงเรียนไปสู่ชุมชน ทั่วทั้งภาคทั้งประเทศในโอกาสต่อไปนะครับ